I don't believe in destiny. I just do what's best for me. Don't listen to my enemies, they're just full of jealousy. Yeah, this legacy,
ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาพบกับช่องแก้วมินิอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะมาถ่ายน้องดีมให้ดูนะครับ หลังจากที่ไม่ได้ลงคลิปนานเลยนะครับ ผมก็จะให้แฟนผมออกตัวเล่นๆนะครับ จะให้ขี่เล่นๆเฉยๆนะครับ ไม่รู้ว่าจะขี่ได้หรือเปล่านะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวก็จะให้ขี่ดูนะครับ ท่อก็เป็นท่อ พี วาย เอส นะครับ เป็นท่อ พี วาย เอส ช่างพงยโสธรนะครับ น็อตพอดก็จะเป็นน็อตของช่างออฟนะครับ ช่างออฟเลิงนกทานะครับ เดี๋ยวผมก็จะแปะเฟซไว้ให้นะครับ ถ้าใครสนใจอยากได้ท่อ พี วาย เอส นะครับ แล้วก็น็อตสวยๆนะครับ อะไหล่รถเชงร้านช่างออฟมีทุกอย่างเลยนะครับ ถ้าใครอยากได้เดี๋ยวผมก็จะแปะ แปะเพจไว้ให้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราก็จะมาให้แฟนผมขี่เลยนะครับ เดี๋ยวก็จะให้ฟังเสียงก่อนนะครับ เดี๋ยวก็จะสตาร์ทให้ฟังเสียงกันก่อนนะครับ ติดบ่เนาะโอ้ลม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 นี่ครับ ก็จะเป็นท่อ พี วาย เอส นะครับ ชุดสีตรงนี้ก็เป็นสีส้มนะครับ น้องเอามาใส่นะครับ เดี๋ยวผมก็จะบิดให้ดูนิดนิดนึงนะครับ เสียงโคตรดังอะครับทุกคน เดี๋ยวก็จะให้แฟนผมขี่เลยนะครับ มาเลย เดี๋ยวก็จะเอารถ
ขี่ลงไปแล้วก็ขี่ลงมา
เออ เดี๋ยวก็จะให้แฟนออกตัวนะครับ เฮ็ด เฮ็ดท่าคือออกตัวนี่ไหม
เฮ็ดจั่งใด
บ่ฮู้ ยับไปไปปลายบ่อเลย
บ่
เดี๋ยวก็จะให้แฟนออกตัวเล่นๆนะครับ เออ โอ้ย ออกตัวอีหยังแนวนี่ จะขี่หยัง
กระตุก
ขี่ดีๆ
ได้บ่
เอาไหม เบิ้ลเบิ้ลน้ำ แฟนผมขี่ไม่เป็นนะครับ เหยียบคาดไว้น้ำ แล้วก็ปล่อยเวลาออกตัวไปน่ะ
เหยียบแล้วก็ปล่อยขาด
เออ
เออบ่กล้าเหยียบแล้ว
โอ้ ไม่รอดครับ
มันก็กระตุกแหม
ก็บ่ออกตัวเนาะ
บ่กล้าเหยียบ ย้านมันมาเจอกับว่า บอก
มันไม่เคยขับนะครับ มันขับไม่เป็นหรอกนะครับ ก็จะให้ขี่เล่นๆเฉยๆนะครับ พอแล้ว พอแล้ว อย่าเบิ้ล มันเสียงดัง
มันออกตอนตอนออก ได้บ่เป็น ย้านมันม่วน
ก็จะประมาณนี้นะครับ มันออกตัวไม่เป็นนะครับ เดี๋ยวผมก็จะ พักก่อนนะครับ เดี๋ยวก็จะ ให้ลองใหม่นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมก็จะให้แฟนผมขี่ใหม่นะครับ ไม่ต้อง บ่ต้องออกตัวก็ได้ ขี่ไป ขี่ไปซื่อๆนี่
เครื่องร้อนบ่บ่ให้ออก
โอเคครับ คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ เพราะว่ามันขี่ไม่เป็นนะครับ โอเคนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ โอเคครับ